อ่ะพี่น้อง มาเจอกันกับลาวพัฒนา ของเซียนมวกเหล็กนะพี่น้องเนาะ คุยกันในสายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแม่ครัว
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
เอาไปลาว
งวดนี้ไปลาวเนาะพ่อเนาะ
เออไปลาวก่อนไทยมันหยุด มันหยุดหลายมื้ออยู่
คลิปนี้ไปลาว ลาวพัฒนา
จะตกฝั่งโขงเด้อ จังได๋ก็ได้
<laughs>
โอ้ย คันสิผิดอีหลีก็ คันสิผิดอีหลีก็ขอให้ถืกสักคนเถอะเว้ยเนาะ
เออ พอมีทุนเนาะพ่อเนาะ
เออ พอมีทุนมีฮ้อนเนี่ย คันผิดอีหลีก็ได้ วันนี้ก็ขอถืกสักคนเถอะ
เลขใหญ่เฮ็ดแล้วไงสิมาลาวเฮ็ดเถอะไว้ติพ่อ
เออ
โอ้ เลขใหญ่กับไผสิคิดว่าสิออกอัน 00 เนาะพ่อเนาะ
จังว่า
จักปีละบ่ออก 00
เอามันก็ออกล่างไปว่างใดอันนี้
เออ 51 ก็ออกล่างไปเมื่อกี้นี่
เออ แล้วก็ 00 ออกก่อน 51 ไป
โอ้ย งึดไหล อ่ะ เออ พ่อ มันก็เลยมาเลยบัดนี้
เสี้ยนลงสนเนี่ยมันออกแบบเนี้ย
เออ สิ
เออ จับหน้าต้นหลังมาถึงแล้ว
ออกแต่ตัวเก่าเลยติพ่อ
เออ ออกตัวเก่าแล้วก็ออกเปิ้น ออกตัวเก่าแล้วก็ออกเปิ้น เป็นอย่างมันลงสนเลยเสี้ยนกัน
ห้วย คันเลขสูตรนี่คัน
งงมันใกล้ตาแตกแล้ว
เอ้ย อันเลขสูตรนี่คันออกเบิ้ลออกหามนี่ เซียนนี่เฮาไปบ่ได้เด้เนาะพ่อเนาะ เลขสูตรเนาะ
เออ เออ แม่น
เออ เอฟซีเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอก เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่เด้ล่ะ
เออ เอาไอ้ เอาลาว
เอาลาว
เลขเด่นมัน 790
เด่น 790 ค่ะพ่อ
เด่นมันเป็นบนล่างเด้อ
ค่ะพ่อ
ผมมีหลักอย่ากลับกันพร้อมหมดละ
ค่ะ
แต่หลักที่จับมานี่ มันบ่ค่อยสิออก
ค่ะ
มันก็มันมากมันออก บางครั้งออกตัวกลับ บางครั้งก็ออกตัวตรง
ค่ะพ่อ
ก็จะให้ตัวตรงไป 05
05
06
06
75
75
67
67
69
69
95
95
อันนี้คือตัวตรงมันเด้อ
ตัวตรง
เออ ส่วนมากมันก็บ่แน่นอน บางครั้งก็มาตัวกลับ ตัว คือว่าเฮาให้กลับกันเอาละ
เลขหกคู่หนึ่งนะพ่อเนาะ
เออ หกคู่ บัดนี้มันมีเลขฝันนำว่าฝันเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังไดล่ะพ่อ
ฝันว่าได้หยังวะ ไปหยาดน้ำทำบุญแหม
ค่ะพ่อ โอ้ย ฝันดีตัวนั้น
ให้ผีตายคนตายนี่ล่ะ พอเบิ่งเลขทำนายฝันแล้ว
ค่ะ
มันมี 045
045
705
705
แล้วก็ 800
800 เอ้า สิมาออกเลขลาวอีกบ่เนาะ
จังหวะ
<laughs> ออกไทยแล้วมาออกลาว
สองตัวตัดเล่นเอาเด้อ แต่ว่าตัวเด่นมันสิมีอยู่ 705
705
775
75 แม่นบ่พ่อ
แม่น 775
โอ้ มันมี 775 อีกบ่
มันเป็นสามตัว เลขสามตัวเด้
เอา 775 บ่
705 กับ 775
775 ค่ะพ่อ
เออ มันมีสองหาง
ค่ะ
ถ้าฝันแม่นก็สิมาตัวนี้ล่ะ <coughs> 05 705 นี่ล่ะ
คันแม่นฝันแม่นก็สิมาตัวนี้ล่ะติพ่อ
แม่น โอ้ ฝันคักเนาะ ฝัน ตื่นขึ้นมันตี 4 นี่แหม
ค่ะ โอ้ แสดงว่าฝันแม่นอยู่ดิ แสดงว่า คันฝันรอสิแกล้งเขาเจ้าว่าฝันแม่นดิพ่อ
เออ ตื่นขึ้นตี 4 ครึ่งน่ะ
ค่ะ มันสิออกเลขลาวหรือสิออกเลขใหญ่ล่ะพ่อ
จักว่า มันคือรวมกันอยู่กับเลขลาว
เอาจังไดก็ให้วางลาวซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
ลองลาวก่อน 05 กับ 75
สองตัวนี่คือ 05 กับ 75 แม่นบ่พ่อ
แม่น ตัวเด่น
ตัวเด่น ขีดเส้นใต้เด้อพี่น้อง
มาตัวนี้ละ มาตัวเด่นนี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าให้กลับกันบนล่างเอาเด้อ
ค่ะพ่อ
เอามีเท่านี้ละ เลขไทยก็ได้แล้วเด้
มื้อใดพ่อพร้อม
เออ เดี๋ยวใกล้ๆ พุ้นล่ะ ใกล้จังค่อยเอา ตัวเดียวหนึ่งแม่
ค่ะพ่อ
ตัวเดียวแต่ ตัวเดียวแต่ตัวออก
โอ้
เลยใกล้ๆ มื้อจังวันที่ 7 ที่ 8 วันที่ใดล่ะ
ค่ะ
เออ พุ้นล่ะ 7 ที่ 8 ที่ 9 พุ้นล่ะ
อันแล้วแต่พ่อสิสะดวก พ่อสะดวกมื้อใดก็โทรหาลูกได้ เดี๋ยวลูกโทรกลับก็ได้
เออ เออ
อ่ะ โอเคเนาะพ่อเนาะ
เอา มีซ้ำนี่ เออ มีซ้ำนี่
ค่ะพ่อ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะ พี่น้อง เซียนมวกเหล็กค่อนข้างแม่นอยู่เด้อ บ่ว่าแต่สิเป็นเลขไทย รัฐบาลไทย บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลลาว แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นขอลงรัฐบาลลาวก่อน เพิ่นว่า <laughs> ขอ สปป.ลาวก่อนเด้อแม่ครัว เพราะว่ารัฐบาลไทยนี่อีกหลายมื้ออยู่ เพิ่นว่า เอ้า มาเบิ่ง สปป.ลาว เซียนมวกเหล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนมวกเหล็กเด่น 7 90 บนล่าง จับคู่มี 05 06 75 67 69 แล้วก็ 95 เน้นสองคู่คือ 05 กับ 75 พี่น้อง ตัวเน้นคือสองคู่เด้อ ส่วนเลขฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีที่ฝันว่าไปทำบุญหยาดน้ำเพิ่นว่า อ้าว ก็ถือว่าฝันดีเนาะ ฝันไปทำบุญหยาดน้ำหาพี่ๆน้องๆ หรือว่าผีบริษัท หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเนาะพี่น้องเนาะ เอา เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปทำบุญหยาดน้ำหาผีบริษัท หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่า ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วประมาณนี้ล่ะ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นไปตีเป็นตัวเลขคือว่า 045 705 800 กับ 775 เพิ่นเน้นที่ 705 กับ 775 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สปป.ลาว แฟนคลับของเซียนมวกเหล็ก อ่ะ ผู้ใดเคยโชคหมานกับเซียนมวกเหล็กก็ติดตามกันต่องวดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ